ประกาศประกาศ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ให้พี่ฟ้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้ารอดูรอคนเข้ามาดูก่อนเดี๋ยวเราจะได้เริ่มพูดคุยกัน วันนี้พี่ฟ้ามีเรื่องอยากจะพูดคุยด้วยหลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ได้เข้ามาไลฟ์ในเพจ Miss Grand Thailand นานแล้วใครคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าหน่อยนะคะ
ขาตั้งกล้องสวย
อ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าบอกในบอกในด้อมก่อนว่าตอนนี้ไลฟ์อยู่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ
แบบผิดพลาดเองค่ะแล้วไปโทษคนอื่นค่ะ พี่เข้าใจเพราะพี่ก็เคยเจออาจารย์แบบนี้
แป๊บหนึ่งอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยงับ
ดีกว่านะเรียนรู้ซะ
มากันหรือยัง เดี๋ยวประมาณสัก แปดหมื่นคนพี่ฟ้าก็จะค่อยเริ่มคุย มาเข้ามาค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ Good morning ด้วยนะคะ วันนี้ใครที่ไปทำงานนะคะ พี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ใครที่ไปเรียนก็ตั้งใจเรียนนะลูกนะ ตั้งใจเรียนอย่าเกเรอย่าดื้อนะคะ จบมาจะได้แบบมีอนาคตดีๆนะ อ่ะ หกพัน คนเริ่มเลยละกัน กดไลค์กดแชร์หรือยัง เนี่ยถ้ามันกดแชร์ใช่ไหม มันจะเห็นขึ้นแจ้งเตือนพี่ฟ้าหรือว่าใครแชร์บ้าง นะ ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนก่อนค่ะ Good morning ค่ะ พี่ฟ้าเองนะคะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นะ วันนี้เนี่ยพี่ฟ้ามีเรื่องที่จะพูดคุยด้วยทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกัน ทุกคนได้ยินพี่ฟ้าชัดไหม ได้ยินชัดไหมคะ คอมเมนต์บอกหน่อย เพราะว่าพี่ฟ้าตั้งกล้องเอาไว้ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าไปถึงไหม คอมเมนต์บอกพี่ฟ้าหน่อยค่ะว่าว่า ว่าได้ยินชัดหรือเปล่า สวัสดีค่ะ อ่ะ หกพัน คนละ เริ่มเลยละกันเนาะ เอ่อ เรื่องแรกนะคะ ที่พี่ฟ้าจะคุยเนี่ย คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าในสิ้นเดือนนี้เนี่ย วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ เราจะมีการจัด หมอลำวงระเบียบวาทศิลป์ X กับ Miss Grand Thailand อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ เอ่อ นางเอกหมอลำ Rising Star ก็จะมีพี่ฟ้า มีแป้งโกะ แล้วก็มีน้องแนนนะคะ สามคน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรามีความพิเศษคือมี นางงามท่านอื่นเนี่ยเป็นเกรซขึ้นมารับเชิญขึ้นมาร้องเพลงกับพวกเราด้วยนะคะ ก็จะมีน้องมาลีนะคะ แล้วก็มีน้องชาลอตเนาะ แล้วก็มีน้องชมพูนะคะ ซึ่งก็จะมาร้องเพลงก็มาเซอร์ไพรส์กันว่าใครจะได้ร้องเพลงอะไร แล้วก็ได้ร้องคู่กับใครนะคะ รับรองว่างานนี้มีแบบกรี๊ดกันแน่นอนเนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ถึง ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเราเปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะ เป็นโชว์ดีซีเนาะ
ใช่ชัวร์ดีซี
เราเปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะ ไม่ใช่สวนรถไฟ ไม่ใช่หมอชิดแล้วนะคะ เราเปลี่ยนมาเป็นโชว์ ดี ซี นะ อันนี้ช่วยบอกต่อกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเผื่อหลายคนอาจจะยังไม่ยังไม่ทราบว่าเปลี่ยนแล้ว เนื่องจากว่า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงฝนตกเราก็จะกลัวกันมากเลยในเรื่องของถ้าฝนตกงานมันจะจัดไม่ได้นะคะ ก็เป็นห่วงอะไรหลายๆอย่างก็เลย move มาจัดที่โชว์ ดี ซี แทนเนาะ ซึ่งก็จะสะดวกกว่าเยอะเลยนะคะ และที่สำคัญเราก็ไม่เสี่ยงโดนฝนด้วย วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สะดวกมาเจอกันหน้างาน อยากจะมาม่วน อยากจะมาเต้นหน้าฮ้าน อยากจะมาปูเสือนะคะ เชิญได้เลยนะที่โชว์ ดี ซี แต่ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกมา หรืออยากจะเก็บภาพบรรยากาศเก็บไว้ดูย้อนหลังนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ากลุ่มปิดได้เลย กลุ่มปิดนี้เดี๋ยวจะให้พี่แอดมินปักหมุดให้นะคะ
ได้เลยแอดมินครับ
เดี๋ยวรอสักครู่
เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดได้เลยนะครับเป็น Facebook ปิดนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยสามเก้าเก้า
นะคะ กลุ่มปิดเนี้ยพี่ฟ้าจะบอกว่าราคาแค่ สามเก้าเก้า นะคะ สามเก้าเก้า เนี้ยดูได้ สี่ วันเลย คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ราคา สามเก้าเก้า ตกวันละ หนึ่งร้อย เอง ซึ่งทุกคนสามารถดูได้เหมือนติดขอบเวทีคอนเสิร์ตเลย เพราะว่ากล้องความชัด เอช ดี ต่างๆ เนี่ยเราปรับใหม่หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเคน กล้อง dolly ทุกอย่างมันจะ move เหมือนเราอยู่ติดหน้าคอนเสิร์ตเลย เพราะฉะนั้นเอ่อ อยากให้เข้าไปดูอ่ะ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศการไลฟ์สด เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนการพูดคุย สามารถดูไปด้วยแล้วก็พูดคุยกับคนในไลฟ์ไปได้ด้วยนะคะ ในกลุ่มปิด แล้วคนที่อยากจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ดูย้อนหลังเนี่ย คนที่อยู่ในกลุ่มปิดสามารถที่จะ ย้อนกลับมาดูย้อนหลังได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่อาจทราบได้เลยค่ะ ว่าจะมีการจัดงานแบบนี้อีกหรือเปล่า พูดตรงๆว่างานตอนนี้คือแน่นเต็มเอียดไปหมดแล้ว อาจจะไม่มีการจัดแบบแบบนี้ในกรุงเทพแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่เราจะได้เก็บภาพบรรยากาศรวมถึงได้มา เจอกันแบบในรูปแบบ นางงามเอ็กกับหมอลำอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่สำหรับพี่ฟ้ามันว้าวมากเลยนะ เพราะคราวที่แล้วผลตอบรับดีมาก แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเพลงใหม่หมดเลย เราไม่ได้ร้องเพลงเดิมเลย โดยเฉพาะพี่ฟ้าเนี่ยมีเพลงเพลงหนึ่งที่เราซ้อมไว้แล้ว แล้วก็แอบขนลุกมากๆ เพราะว่าเป็นเพลงที่หลายคนอยากให้พี่ฟ้าร้อง แล้วก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวได้ดูเซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยสำหรับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ กับรอบหมอรำเนาะ ซึ่งใครอยากจะเข้ากลุ่มปิดนะคะ เชิญด้านล่างเลย แล้วก็ใครที่สะดวกมาหน้างานเนาะ สามารถซื้อบัตรได้ที่หน้างานเลยที่โชว์ ดี ซี นะคะ ใครเข้าแล้วก็เจอกันในกลุ่มครับ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ที่พี่ฟ้าจะคุยด้วย อาจจะประชาสัมพันธ์ก็คือเรื่องของทริปที่เราจะไปเวียดนามกัน อ่า
แอดมินปักหมุดยังครับ
แอดมินปักหมุดหรือยังครับ
แอดมินเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดนะครับแอดมินถ้าเกิดแอดมินฟังอยู่ปักหมุดให้หน่อย
ถ้าพี่แอดมินฟังอยู่ปักหมุดให้หนูหน่อยนะคะ
เร็วเดี๋ยวคนเข้าลิงก์
เนาะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะสำหรับกลุ่มปิดหมอลำเนาะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวน่าจะขึ้นปักหมุดแล้ว ทุกคนคลิกไปที่ด้านล่างเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะขึ้นเป็นหมุดด้านล่างทุกคนก็คลิกแล้วก็มันก็จะเด้งไปที่ขั้นตอนในการ เอ่อในการ
พอเข้าพอเข้าเป็นในในในนั้นแล้วก็สามารถกดลิงก์ชำระเงินได้เลย ที่เหลือแค่
อ่าง่ายมาก
รอเวลาดู
อืม ไม่ไม่อ่าไม่รู้ไปลุ้นเอาเองอาจจะเป็นเพลงนั้นก็ได้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีทริปไปเวียดนามกันอย่างที่น่าหลายๆคนน่าจะได้รู้แล้วนะคะคือวันที่หกถึงวันที่เก้าในเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนหน้านี่เองนะคะใช่ไหมคะหกถึงเก้าซึ่งจะไปกันหมดเลยนะคะ top สิบ ใช่ไหมคะ top สิบ
ใช่ไปหมดสิบคนเลย
โอ้ top สิบเลยไปในเดือนหน้า
คุณณวัฒน์คุณเทเรซ่าไปด้วย
มีพี่ณวัฒน์ไปด้วยนะคะแล้วก็มีคุณเทเลซ่าไปด้วยรวมถึงแก๊งพวกเรานะคะ top สิบ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง เราจะไปทัวร์กันที่
โฮจิมินห์
เวียดนามโฮจิมินห์นั่นเองนะคะ โฮจิมินห์ทีนี้เนี่ยไม่ได้ไปแค่ว่าเราเราอยากจะเขาเรียกว่า ให้ ให้เขาเรียก moment แบบ วี ไอ พี สุดๆเลยให้กับแฟนนางงามใครที่สนใจอยากจะไปนะคะก็เรียนเชิญเลยเนาะเรามีรับแค่กี่คนเองคะ
เรารับจำนวนจำกัด
รับจำนวนจำกัด
ใช่
รับแค่กี่คน
ก็คือตอนเนี้ยอยากให้ไม่เกินยี่สิบสามสิบคน
ไม่เกิน
ใช
ยี่สิบถึงสามสิบ
่
คน ฟังดีๆนะไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ คนเราจำกัดคนที่จะไปทัวร์กับพวกเรานะแต่ต้องบอกงี้ก่อนว่าในตลอดระยะการทัวร์ถึงวันที่หกถึงวันที่เก้าทุกอย่างจะเป็น วี ไอ พี หมดเลยนะคะเราบินสายการบินเอ่อเวียดเจ็ตนะคะไปด้วยกัน ไปด้วยกันเลยแล้วก็โรงแรมเนี่ยก็พักอย่างดีอยู่ตรงใจกลางเมืองเลยนะคะแล้วก็คนที่ไปในทริปนี้เนี่ยจะได้ร่วมทริปกับพวกเราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการไปเดินแบบของพวกเราเราจะมีออกงานกันด้วยแล้วก็เราจะมีทานอาหารดินเนอร์กันแบบ วี ไอ พี ด้วยนะคะร้านสุดหรูเลยนะคะที่เวียดนาม ซึ่งไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยอ่ะมันไม่รู้เลยว่าเราจะได้มีโอกาสแบบนี้เมื่อไหร่เรียกได้ว่ามันเป็นทริปที่ มันประเมินราคาไม่ได้เลยสำหรับพี่ฟ้านะหนึ่งคุณได้ไปเที่ยวเวียดนามด้วยสองไปกับพวกเราไปกับมิสแกรนด์สิบ top สิบอย่างเงี้ย แล้วก็ มีบอสไปด้วย นะคะแล้วก็ ได้ดูบรรยากาศในการทำกิจกรรมของพวกเราทุกกิจกรรมเลยไม่ว่าจะเป็น
เราได้เจอควีนเทียนด้วย
อ๋อได้เจอควีนเทียนด้วยนะคะ มิสแกรนด์เวียดนามหรือว่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลของเรา
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเตรียมพาสปอร์ตเตรียมแค่พาสปอร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่แค่มีกระเป๋าแล้วก็พาสปอร์ตนะคะลงทะเบียนกับพวกเราง่ายมากอ่ะแล้วก็บางคนบอกว่าเอเงินเดือนหนูยังไม่ออกหนูยังไม่สามารถที่จะชำระตอนนี้ได้สามารถที่จะมัดจำได้นะก็คือทักแชทมาก่อนก็ได้ทักแชทมิสแกรนด์มาก่อนนะคะที่เพจนี้ อ่ะปักหมุดด้านล่างแล้วนะคะอันนี้คือใครที่อยากจะเข้ากลุ่มปิดหมอลำนะคะรอบหมอลำพี่ฟ้าปักหมุดให้แล้วพี่แอดมินปักหมุดให้เราด้านล่างคลิกไปได้เลยนะคะนี่ก็จะเด้งไปที่กลุ่มปิดรอบหมอลำนั่นเองนะคะแล้วก็ เอ่อสำหรับทริปเวียดนามนะวันที่ หกถึงเก้า พี่ฟ้าจะแจ้งในเรื่องของรายละเอียดเรื่องการชำระนะคะ ทริปนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด สอง ราคาด้วยกันนะคะ ราคาแรกเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า เก้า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  นะคะ ทริปนี้เนี่ยในในราคานี้คือ นอนโรงแรมแบบ วี ไอ พี ทุกอย่าง วี ไอ พี หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าได้นอนคู่
นอนคู่กัน
ได้นอนคู่นะคะ ไปกับเพื่อนก็ได้แล้วก็ไปไปไปนอนด้วยกันเนาะแล้วก็อีกหนึ่งราคาก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น
ห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ อันนี้เป็นนอนเดี่ยว ซึ่งก็ วี ไอ พี เหมือนกัน ราคานี้พี่ฟ้าถือว่าจริงๆมันเป็นมันเป็นทริปที่มันก็ประเมินราคาไม่ได้หรอก เพราะว่าหลายๆอย่างหนึ่งเหมือนคุณก็ได้ไปเที่ยวด้วย แล้วก็ได้ไปกับ Miss Grand ด้วย มันไม่ได้ว่าใครจะได้ไปกับพวกเราแบบง่ายๆนะ บางทีมีเงินก็ยังไม่ได้เลยเนาะ บางทีมีเงินแบบอยากจะเจออย่างเงี้ยยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นทริปที่ช่วยบอกต่อกันหน่อยนะ ไม่ได้เจอแค่พี่ฟ้าคนเดียวยังได้เจอกับ top top สิบนะ ไม่ใช่ top ห้านะ ชื่นชอบนางงามคนไหน แล้วก็อยากจะแบบว่าอยู่ใกล้ๆ อยากมีโอกาสได้อยู่ใกล้ได้ดูเขาทำกิจกรรม แล้วก็ยังได้มีโอกาสที่แบบว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับพวกเราด้วย ได้กินข้าวด้วยกัน ได้ดินเนอร์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังได้แบบไปเดิน เดินเขาเรียกว่าอะไรไปเที่ยวอ่ะ เพราะว่าเราไปตรงโฮจิมินห์ใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ที่นครโฮจิมินห์เลยครับแล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์วันที่แปดก็คือเนี่ยเราจะพาคนที่ไปร่วมร่วมทริปกับเราเนี่ยไปดู
อืม
press conference Miss Grand เวียดนามด้วยเราก็จะได้เจอนะครับเป็นน้องๆทั้งสิบคนเนี่ยเดินแบบในงาน press conference เจอน้องเทียนเจอ Miss Grand เวียดนามปีก่อนๆซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ดังมากเป็นดาราดังที่เวียดนามเลยแล้วหลังจากที่จบ
อ๋อขนลุก
press con แล้วก็จะได้ไปร่วมรับประทานอาหารสุดหรูพร้อมกับพวกเราทั้งสิบคนแล้วก็มีเป็นนะครับคุณนวัดคุณเรซ่าน้องเทียนด้วยเป็นมือพิเศษเลยและที่สำคัญเราจะมีของสมนาคุณให้ด้วยเป็นแบบ Exclusive Gift ก็คือถ้าเกิดใครที่ไปร่วมทริปเนี่ยก็จะได้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมกับเสื้อยืดสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้เป็นลายของน้องคนไหนอืมพร้อมลายเซ็น
สบายดีค่ะ อ๋อ อืม โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ
อืมอันนี้อันนี้ให้เลยเฉพาะคนที่ไปทริปนะ
บัตรหน้างานหมอลำเท่าไหร่คะ สองร้อยค่ะ เนอะเนื่องจากเราปรับสถานที่ให้มันดีขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ในการรับชมนะคะ หน้างานก็จะค่ะแค่สองร้อยเอง แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกที่จะมานะคะ ก็เข้ากลุ่มปิดที่พี่ฟ้าปักหมุดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็ชำระเงินแล้วก็เข้ากลุ่มปิดเข้าไปรอได้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ดูได้สี่วันในราคา สามเก้าเก้า แล้วก็ยังเก็บไว้ดูย้อนหลังได้ด้วยเนาะส่วนทริปเวียดนามวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า นี้นะคะ ใครสนใจที่จะไปนะคะ ก็ทักที่เพจ Miss Grand Thailand ได้เลย บอกว่าสนใจเข้าร่วมทริปไปเวียดนาม
หรือว่า ซี เอฟ มาหน้าไลฟ์ได้เลยใช่พิมพ์ราคามาได้เลยครับ
อ่าหรือว่า ซี เอฟหน้าไลฟ์ก็ได้พิมพ์ราคาหน้าไลฟ์มาเลยก็ได้นะคะ ง่ายมากเลยอ่ะ
เก้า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 
เก้าเก้า ใครที่จะไปทริปเวียดนามมีสองราคานะคะ พิมพ์มาได้เลยที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าจะพิมพ์มาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ปักหมุดลิงก์แล้วนะคะ ลองคลิกดูนะ ปักหมุดลิงก์แล้วนะคะ แอดมินขอลิงก์หมอลำปักเรียบร้อยแล้วนะคะลองลองกดเช็คดูอีกทีบางทีมันอาจจะซ่อนอยู่นะคะลองคลิกอีกทีดูได้นะคะมันอาจจะเด้งขึ้นเนาะทีนี้เนี่ยพี่ฟ้าจะบอกว่ารอบทริปหมอเอ่อรอบทริปเวียดนามเนี่ยมันเป็นอะไรที่
หนูกินกันขนาดนั้นเลยเหรอ
รอบทริปเวียดนามเนี่ยมันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่ามันประเมินราคาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีคุณมีเงินน่ะอยากจะอยู่อยากจะมาทำกิจกรรมร่วมกับพวกเราเงี้ยเราก็ไม่ได้อนุญาตนะ เราก็ไม่อนุญาตนะเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องเรื่องวันเวลาและโอกาส ในราคานี้ถือว่ามันคุ้มมากๆเพราะ ได้ไปเที่ยวเวียดนามด้วยกัน
อ่ามีคน
ใครที่หาโอกาสจะไปเที่ยวโอ้ยเนี่ยวันหยุดเนี่ยอยากจะไปเที่ยวแต่ว่าไม่มีเพื่อนไปไปกับพวกเราค่ะไปเวียดนามแล้วไปกับพวกเรารับรองสนุกแน่นอนมีหนูดีอย่างนี้มีทีน่าอย่างนี้มีไฮดี้ด้วยมีมาริมาอย่างเงี้ยแล้วมีชมพูมีน้องมาลัยมีมาลีอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือแต่ละคนก็คือเฮฮาปาร์ตี้อยู่แล้วนะคะรับรองว่าไปกับพวกเราสนุกแน่นอนในราคานี้พี่ฟ้าบอกเลยว่ามันคุ้มมาก
ครับแอดมินครับขอเป็นลิงก์หมอลำนะครับแอดแอดมินแอดมินขอลิงก์หมอลำหน่อยนะครับ
คุ้ม คุ้มมาก ทริปเวียดนาม รับยอดถึงวันไหนคะ
อ่าตอนนี้ ซี เอฟ มาได้ก่อนเลย
ซี เอฟ มาได้ก่อน
ได้
พิมพ์พิมพ์พิมพ์คอมเมนต์มาก่อนนะคะแล้วก็ใครที่จะสะดวกชำระเงินในช่วงที่เงินเดือนออกหรือว่าสะดวกที่จะจ่ายวันไหนก็คือเดี๋ยวบอกกับทางแอดมินได้เลยตอนนี้สามารถพิมพ์หน้าไลฟ์ได้ก่อนเพื่อเราจะเช็คจำนวนคนเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะจำกัดจำนวนคนออกไปได้ไม่เยอะนะคะพิมพ์ราคาขึ้นมาก่อนแล้วก็ในเรื่องละเอียดของการชำระจ่ายสามารถบอกทางแอดมินได้เลยว่าสะดวกที่จะชำระตอนไหนชาลอตไปค่ะเพราะว่าเป็น top สิบ
แจ้งทางแอดมินได้เลย ขอน้ำด้วยนะ
top สิบไปหมดค่ะทริปเวียดนาม ในราคานี้แล้วถ้าจะมานึกย้อนหลังเสียดายย้อนหลังนี่ก็คือไม่ได้แล้วนะคะและที่สำคัญคือไม่ได้เจอแค่พี่ฟ้ายังเจอควีนเทียนอีกควีนเทียนก็คือ Miss Grand International ปีที่แล้วที่ทุกคนได้ดูนั่นแหละแล้วก็ยังได้เจอ Miss Grand เวียดนามต่างๆอีกนะคะได้ไปเที่ยวด้วยกันก็แค่คิดก็สนุกแล้วอะแค่คิดว่าแบบเราไปนั่งดินเนอร์ด้วยกันในร้านอาหารหรูๆอย่างเงี้ยที่ใจกลางโฮจิมินห์เวียดนามอย่างเงี้ยมันฟินแล้วนะ อยากไปเที่ยวบางครั้งพี่ฟ้ายังเคยคิดเลยนะเราอยากไปเที่ยวแต่เราไม่มีเพื่อนไปอันนี้ได้ไปกับ Miss Grand Top สิบ เป็นอะไรที่ดื้อมากๆวันที่เก้าเอาวันที่หกถึงวันที่เก้าแล้วตารางที่เราจะทำกิจกรรมกันอะคือแน่นตั้งแต่วันที่หกไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วจะเคว้งคว้างคือเรามีกิจกรรมให้เราทำร่วมกันตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่เก้าเลยนะคะไปพร้อมกันกลับพร้อมกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ ลิงก์ไม่มีค่ะมีแต่ว่าเลขบัญชี
แอดมินครับเดี๋ยวปักลิงก์หมอลำหน่อยนะครับแอดมิน
แล้วก็หมอลำนะคะเข้ากลุ่มปิดกันเยอะๆนะเก็บไว้ดูย้อนหลังนะคะเก็บไว้ดูย้อนหลังได้
อ่ะเดี๋ยวแอดมินปักลิงก์ให้
โดดเรียนมาดูไม่น่ารักอันนี้ไม่น่ารักนะคะ ไปเที่ยวครั้งนี้กลับมา <laughs> ไม่หรอก เอาจริงๆสำหรับพี่ฟ้านะ พี่ฟ้ารู้สึกว่ามัน
ของผมน้ำเปล่า
มันประเมินราคาไม่ได้อะมันเป็นทริปที่เขาเรียกว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ใกล้ชิดกัน อย่างที่บอกบางคนมีเงินนะ อยากจะเจอก็บางทีมันก็ไม่ได้เจอ
ใช
มัน่ไม่ได้ว่าโอกาสที่ว่าจะได้เจอมันจะแบบง่ายมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใครที่เขาเรียกว่ามีกำลังทรัพย์ที่จะไปนะ ก็แนะนำว่าอยากให้ไปนะ เพราะเรารับจำนวนจำกัด จำนวนจำกัดจริงๆ ไปด้วยกันคือไปไปพร้อมกันกลับพร้อมกัน แล้วก็ยังได้ดินเนอร์กันตั้งแต่วันที่หกมา
ใช่ก็คืออยู่กับเราตลอดทั้งยาวทั้งทริปเลยหกถึงเก้า
เออ แล้วเวียดนามเป็นอะไรที่น่าเที่ยวมากพี่แชมป์
ใช
หนู่ว่าเคยฝันว่าหนูอยากไปเที่ยวเวียดนามเพราะหนูว่าชอบสาวเวียดนามมากจะสวยเวียดนามกับลาวเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผู้หญิงอ่ะเขาจะมีความแบบ
อืม
ความน่ารักความสวยมากๆนี่พูดเลยนะว่าไปนี่ก็คือแบบว่าได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปดูของสวยๆงามๆแล้วก็อาหารเขาอร่อยมากเลยใครไม่เคย ใครเคยกินไอ้นี่มาอาหารเวียดนามชาบูเวียดนามก็อร่อยชาบูแบบเวียดนามอ่ะ แล้วก็อะไรนะ
เฝอ
เฝอ
อร่อย ใช่แล้วก็มีอาหารหลากหลายเลยแล้วเขาบอกว่าเวียดนามขึ้นชื่อพวก street food ด้วย
อืม
ยิน luxury แล้วใครอยากไป street food เดี๋ยวให้อิงฟ้าพาทัวร์
อ่าได้นะคะ
<laughs> อ่ะ
ถามมาดามมารีให้หน่อยค่ะรับจำนำที่ดินอยู่ไหม <laughs> อยากไปแค่คิดก็สนุกแล้วเนี่ยพี่แค่พี่ฟ้าคิดภาพก็สนุกแล้วอ่ะ นะคะก็ใครที่อยากจะไปนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ในไลฟ์ได้เลยนะคะในราพิมพ์มาว่าเก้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 าหรือว่าหรือว่าหรือว่าพิมพ์มาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกับทางแอดมินได้เลยว่าอยากจะชำระไม่ต้องชำระวันนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นการชำระมัดจำแล้วก็สะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะโอนแจ้งได้อะไรเงี้ยเนาะเพื่อเราจะได้เช็คจำนวนคนที่จะไป อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นะโอเคเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะเริ่มที่จะทานข้าวไปเดี๋ยวตารางเราแน่นมากๆเลยพี่ฟ้าบอกเลยนะเมื่อไหร่ที่มีโอกาสจะได้เจอกันถ้าชื่นชอบกันรักกันอยากจะเจอกันเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีโอกาสปุ๊บอยากให้ทุกคนรีบคว้าไว้เลยเพราะว่าพี่ฟ้าบอกเลยว่าตารางมันแน่นมากๆหลังจากนี้ไม่รู้เลยว่าจะได้เจอทุกคนอีก แบบโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่ นะคะอยากให้มา รักพี่ฟ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะก็ ยังไงก็อยากให้มาเจอกันนะคะและที่สำคัญ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นี้อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีครับ
อะไรนะ